ฮัลโหลครับพ่อเจ้าภาพสวัสดีครับ
บาดนี้ นางแม่มันนี่ละ
หมอลำมาฮอดแล้วเด้อคุณพ่อครับ ครับบ่หลงการหลงงานหรอกครับ ครับ
โอ้ยเมียเอ้ย
บ้านน้องเรานี่แหละครับมาฮอดการฮอดงานแล้วเด้อพ่อ
เมีย
โอ้ป้าดคนมาเที่ยวการเที่ยวงานบ้านคุณพ่อหลายแต่ครับอะไรกระซ้ำตัวก็ห้องน้ำโต๊ะซื้อประตูกระฟ้องออกครับ โอ้ยพี่น้องหลายบ้านหลายเมียงเอาขอเสียงพี่น้องบ้านน้องเราแน่เร็ว ธรรมดาบ้านเจ้าภาพบ้านข่อยก็มีได้อายพี่น้องบ้านข่อยอยู่บ้านแถวนี่ล่ะเอาขอเสียงพี่น้องบ้านโพนเมืองแน่เร็ว เอ้ยคักแต่ดอกมาเบิ่งหมอลำบ้านเพื่อนบ้านเจ้าของบ่จ้างจักเทีย <laughs> ครับครับคุณพ่อ เอ้า
แม่มึงเอ้ยเมีย
อันพ่อเจ้าภาพครับอันพอดีผมเห็นแม่เจ้าภาพแล้วเฮ้ยไดบุโอ้คุณยายหวัดดีครับ
เมีย ว้ายแม่มึงเอ้ย โอ้มาเด้อขวัญ
หมอลำครับ
หมอลำ
หมอลำครับพ่อ
หมอลำมาแต่ใส
เอาหมอลำมาทำการแสดงว่าบุญบังไฟบ้านเพื่อนนี่แหละครับอันได้หาเขาหาน้ำไปให้หมอลำกินบ่ครับคุณยาย
โอ้ยยายบ่หูยายบ่หูยายข้าแต่แลน
ซีเมนเล่าเรียนการเรียนงานไหลเฮือใดบุไอายเฮามาแล้วเฮากะล่ำสุพีสุน้องเฮาฟังเพิ่นว่าบุญบังไฟสิบซองสลองงานล่ำนี่แล้วเนาะครับคุณยายเนาะเอาเป่าขืนไอพี่หมอแคน
ตายตาย จนว่าเมียเบิด โอ้ยอย่าพากันล่ำ โอ้ ย
เอาพี่น้องก่อนสิไปหน้ามาหลังยกที่แหลกแหกที่หมานหมอลองหมอล่ำขอไหวอ้อย่อคู่กันเด้ออีพออีแม่เด้อ
หมอลำ ตายบาดนี้ อย่าพากันล่ำมันสิออกมา
โอ้ละน้อ
เอาโอละนอมันสิออกมาโจกจับมึง โอละนอโลด
เอาละแล้วละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
ไปโลด
คนแก้วสามประการจงมาปกมาบังจงมากังมาเหลื่อมยามลำไว้
ลบหาโลดฝากหอดพระถังซ้ำจังกะซอยมึงบ่ได้เด้อบาด ตาย
และแม่นว่าคุณนายท่านนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำบ่แม่นหมอไปทำเหตุหน้าเหตุให้ร่างกายใหญ่สะอาดสะโอกอย่างกะเหลี่ยมมงมงปานมักผีพวนลำกะมวนขาดฝักขาดตอน
หมอลำ ไปมันออกมาแล้ว หมอลำ
ก่อนกันโอ้อย่าเฝ้าไอ้
พี่ปอ
โอ้ สวัสดีครับเมเจ้าภาพ
เอ้า
โอ้เอาจ้างหมอลำมาเหลวจักไปรีฟ้อนอยู่ในองค์แต่คุณแม่
พี่ปอ
โอ้อย่าว่าสั่นว่าสี่ถอกออกมามวนนะหมอลำทั้งนอกพี่คุณแม่เจ้าภาพเอาลำกะมวนขาดบักขาดตอน
โอ้ย
ฟอนกาดีทำฮีกะตุงอย่าสัวเหตุบาดองค์หลายหมอพูดไส้หน่อยกะกุยมาตายอยู่ใต้ตรงสินแก้มปินบินหอมกินย้ำดมโพใช้ชมและโพใช้เสียเป้
หมอ หมอ พี่ปอ
น้อยดองแดงเอวกิ่วปันมามันบ่ปากสาหาเหตุการเคอยนางนามนั่นแน่พระเอิกมาแล้ว
สอ ยสอย
เอ้าอันนั้นแม่เจ้าภาพอยากสอยบ่ครับ
จ้า
เอาสอยจะก่อนซะสันแม่
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
แม่เจ้าภาพสอย
นอกแต่บินขามแม่งคำ
โอ๊ย
มาคืออยากกินตับหมอลำเถอะน้อง
ว้ายเอาบอกไปทัวแต่บัดนี้เอามาล่ำสอยแก่จะก่อนนะเด้อสันแม่เด้อ
ตายมึงบาดนี่ตาย ตายมึงบาดนี่ตาย
เออ
เอาซอยสอยแม่เจ้าภาพฟังสอย
เอา
นกแต่แต่บินมานั่งสาดทับ
อาดำไปโลด
ตับหมอล่ำนี่เทิงแสบเทิงหวาน
จ้า
<laughs> เอาฟังเด้ออมลงตีอิวงาบุปกาดอกอ้อขอผ่านขาดข่าวหัวใจนั่งมาละกวนเจ้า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 มาเกือเบาติดลมสมาในใจนั่งห้องไฟเดป่ากันหามาใส่ไทยเฮาน้องพีหามาใส่ไทยเฮาน้องพีพอได้กินสืบเมื่อก็เอาตอนหมูเฮาคอยและเจ้ากระลวน
หมอละ ว้า ว้า ผีปอบ นั่น กูว่าเหรอตัว
เอ้าคุณยายครับ อันแม่เจ้าภาพเพิ่นก็โจกดากบ่ล่ำครับ
โอ้ยบ่แม่นแม่เจ้าภาพ
เอ้าผู้ใดกัน
ไอ้ป๊อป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  ตาย
โอ้โอ
ตาย
จะเป็นแม่ค้ามาขายไก่ป๊อบปฏิยาย
ว้า
เอ้าบ่แหละว่าจัน
ไก่ปอบใจผีปอบ
ฮะ
ผีปอบ
ผีปอบเอ้ยผีปอบ เจ้าเขาบอกไปว่าผีปอบมันเจ้าผีปอบ ไปเนี่ย โอ้ยลี่ลี่ เอาแม่มาทางขยะ
เฮ้อ ออกหมอลำกูโตนหันไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ อาสิรับงานให้เพิ่นแล้วหั่น
อย่าเห็นกูเด้อ
แม่นตกวัดแล้วติ
ปลอดภัยเด้อปลอดภัยเด้อ บ่เห็นกูแล้วเนาะ
ถังหยังเนาะมางุ่มอยู่นี่บัดที่ ถังขยะวัดต้น
ปลอดภัยแล้วกูบ่เห็นกูแล้วล่ะ
เอาไปขึ้นเพิ่นก่อน
สาเพชาตา ชาทั้งหลายที่เป็นเพียนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เอาว่าจะได้อีกบัดนี้โอ้กูว่าเรื่องแม่มึงอย่างย่ำนี้แห่งหนาซิวหนาขวัญสาวเปสาวตาว่าจะได้อีกว่าจะได้อีก
เวลาโหนตู
อ้าวขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
เวลาโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถ
เวลาโหนตู จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่า
ิด อย่าได้
ผู้ใดมาว่าน้ำกู
ว้า ว้า ว้า
แมนบ่
แมง
ผีปอบ
โอ้ยอยู่ใส่ละปอบก็ได้ ว้าย
อ๋อ
แม่มึง ตายตายหมาตัวไหนมาเลี้ยนจำกูบาดเนี่ย
โอ้อันจะฟ้าพ่อไงมาเบิ่งข่อยจากบาทแน่ขนตาข่อยคลองกัน
ว้าย
โอ้
แม่มึงไง
โอ้
ว้าย
โอ้ยมันไงฮานี่ตัวนี้เมีย
แม่
เจ้าเป็นบ้าจังไหนเจ้าเอาทั้งขยะนี้จากข่อย
กูบ่ได้เอานี้
เอ้าขันเจ้าบ้านี้ไผสิเอานี้
บอกมาแค้นถือเลียนไก่กูไปพุ่น
เอา
อ๋อ
หมอแค้นตีเอาข่อยนี้โอ้ยพาข่อยไปอยู่บ้านไม่ถั่วไม่ไง
ว้าว ว้ายมากูออกหนากูไปรวด
โอ้ยบอกเป็นตูนว่าได้
แม่มึงเอ้ย ปอบกับป้าปอบ เอ้ยปวดขา
โออีอา โออีอา โออี โออี
เอา อันบ่แม่นผีปอบตัวครับ
ไม่ยังขัน
ผีบ้า
ขาลูขาเห็น
อันเห็นหยังเนาะครับ
เห็นยัง
เห็นป๊อบ
เฮ้ย
กูว่าแล้วหมอผีไปหาเพื่อนไม่ไหว
หมอผี
ป๊อบตอนนี้โตมันเป็นจ้อยๆแมนบอ
ไม่บอเดอร์ปอบตัวนี้มันอ้วนเด้อครับ
ตะกี้มันเคยจอยยาเที่ยง
โอ้ยอย่าไปเถียงเล่า
แล้วหัวมันซี่ข้าวข้าวงอกงอกแมนบอ
ไป ง่าย
บอครับปอบมันหัวดำ
ประแม่นเล่าหลงกันกับกูจีเอียนี่
อันจะบาสันวาซี่ตัวครับซอยจะบาทเนี่ยต่อพ่อหมอ
โอ้
ปอบมาบ่พ่อหมอปอบ
เปิ้นเขาส่งเปิ้นเขาส่งเปิ้นส่งแล้วเปิ้นส่งแล้ว
บอ บอบ่ได้มา
อันนั้นพ่อหมอเข่าส่งบ่ครับ
เปิ้นเขาส่ง
พ่อหมอบ่ได้เข้าสง
นบมือคืนนบมือ
เอ้า พ่อหมอเป็นหยังคัน
นบมือ
มึงเย็บตีนกู
เอา
ขอโทษครับ
โอ้ยเย็บกับบ่เย็บธรรมดาเย็บทึกเล็บขบกูพ่อปะเนี่ย
โอ้
เอา
เอา
แม่มึงขาหันกับมองบัด
โอ้ยกูมาย่างคือตัวการ์ตูนแท้
ตาย
อัน
มึงไปเหยียบตีนเพื่อนยังเกือปูน
อย่าว่าฉันว่าที่ต่อพ่อหมอได้กะมาแล้วป่าปอบให้โรดทอ
พอดีฝั่งปูเด้อปูจะเข้าส่งปลาปลาปอบเด้อบัดเดียว
ซอยผู้ขาเด้อ
อันนั้นเดี๋ยวก็แน่พ่อหมออันมาแต่บ้านใด
อย่ากวนสมาธิกู
อันนั้นบ่ว่าสิถามมาคือได้มาฮอดพี่จะได้พ่อหมอ
อย่ากวนสมาธิกู
บักอันนี้ มึงเห็นบ่พากูไปซะแม่
เฮ็ดหยังอะ
ว้าย
อย่ากวนสมาธิกูกูรู้แล้ว
ข่อยบ่ได้กวน
เฮ็ดหยังอะ
อ้าวบักอันนี้แม่กันยังว่าอย่ากวนสมาธิกู
เอาข่อยยังมาข่อยบ่ได้กวน
บ่ได้กว่า
ผู้ใดกวน
ตัวทั้งหลังหุ่นแม่
ผู้ใดวะ
เฮ้ย
ว้ายพี่ป้า
หากูเนี่ย
โอ้ แม่มันเอ้ ยปอบบ้านหนองเราจะได้มาแก้มาแดงแม่มึงแท้ ป๊าบก็บอกอยู่ใจมาเก่งคักลีใส่น้อบาทนี่เป็นตะยานครับ อ้าวโอ่งตัวนี้แหม่อย่ามองข้ามความปลอดภัย <laughs> รอดไตนะสิเข้าโอ่งเดี๋ยวนี้แหละ
เออเหยียบเหยียบ
อ้าวบักหมอลำ มึงเข้าโอ่งก่อนกูเฮ็ดหยัง
เขามารีบปอบแล้ว
ออกมา
เอา ออกไปแล้วคอยจะไปรีใช้บัดนี้
ไปเซ็กเรื่องของมึง
ว้ายช่วยดิปอบ
หลังบ้านผีปอบกูเคยเบิ่งอยู่ผู้ใดกะแลนเขาตะวงตะวงอีเมียหมดหมอวิชา มันก็สิเขาลี่อยู่ในโอ่งนี่ละ เมื่อนี้ละเป็นเมื่อตายของมึง มึงต้องเจอกู มึงต้องเจอบังกะโพกของกู บ่ตายกะข้างเหลียงล่ะมะ
อ้าว ไม่หยังบาดนี่ผู้ใดมาจูดกระโพกไล่นก มึงได้ยินเสียงบางกระโพกวะ
บังกับพวกอยู่ใส่ยาย
แจกอยู่องไปเบิ่งเนี่ยเปียง แล้วเร็วกูขาบ่ดี
ว้าย ขันแตกอยู่องค์บ่แม่นหมอผีแล้วป่าปอบแล้วที่
ว้ายบ่แม่นแม่นอีดีไปเบิ่งเนี่ยเปียง
เราบ่ธรรมดาได้หมอผีผู้นี่
เจ้ามาแต่ไส
เรามาแต่เมียงเลยผู้รู้ใดผู้ยาย
ว้ายจองเบิ่งเร็วๆ
เฮ้ยข่อยว่ามันตายอยู่ในนี่แหละปอบ
แม่มึง ตายบ่
เราจับปอบทวงน้ำตายแล้วบ่ปอบตายเด้อ
แม่มึงบาด แม่นหยังบาดนี่
เอา หมอปอบบอกโอ้แม่นบ่แม่นปอบ
เอา
ห้อยห้อย ห้อย มาคือเป็ดถือค้อนแถไหมไง
เอา
ห้อย อัน ปูปู
เอา
เอา ปูปู
ตาย
เอา
ตาย
อุ้ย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 ข่อยว่าแม่นเล่าปราบปอบ
แม่นหยังฉัน
ปอบปราบเล่าโตขัน พ่อยางเด้อปูแล้วสิหอดใส่หือ
กูว่าบ่หอดดอก
โอ้ย
มึงเอ้ย ตาย
แต่หมอผีก็เฮ็ดหยังมันบ่ได้
มึงจีพาไม่ยัยหนีไปใส่ผ้าไปตาแม่
หนีไปใส่ได้ยายไปอยู่บ้านไหนมันจะสิบ่มีปอบ
พากูไปตา ไม่หยังไป
เอา มึงเฮวหาพอมึงติกูแห้งเยือนอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันผู้ใหญ่บ้านหมู่10ใช่ไหมคะเนี่ย ผู้ใหญ่มีใช่ไหมคะโอ้ยคุณพ่อจำไม่ได้เลยแต่งตัวอะไรคะเนี่ย โอ้บุญบั้งไฟเข้าใจแล้วแต่งตัวสลอเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ดิฉันจำไม่ได้เลยนะคะ <laughs> จำหมอไม่ได้เลยค่ะ
หมอบ่ได้ครับ
จ้า
หมอมาหยัง
มาตรวจสุขภาพประจำเดือนยังไงล่ะคะพ่อบุญมี
เอา ก็บ่ได้เอิ้นนะ
เอาอย่างนี้นะคะ
เอา
ครับ
ประกาศออกมาเลยนะคะใครที่เป็นกลุ่มเปราะบางคนแก่คนชราเบาหวานความดัน
โอ้ ให้ผมประกาศเลยบอกครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ประกาศจังไหน
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอ
เอา
1 2 3 4 5
ประกาศออกมาเลยนะคะ
ประกาศหยังบัน
เอาลูกบ้านเด้อลูกบ้านทั้งหลายเด้อเพิ่นมา ตรวจยุงไล่เด้อเพิ่นมาตรวจสุขภาพเด้อผู้ใดเพิ่นอยู่ในเฮียนในซ่านออกมาเด้อทั้ง
บอกเพิ่น บอกเพิ่น
ไปทั้งวัดทั้งว่าไปละเด้อ
ค่ะ
เอาข่อยคือ
พ่อผู้ใหญ่คะ
ข่อยบ่แม่นผู้ใหญ่บ้านเด้อะ
พ่อผู้ใหญ่คะ
ครับ
มาหรือยังคะทำไมยังไม่เห็นใครเลย
อุ้ยคุณหมอ
อะไรคะ
เอาเอิ้นแล้วมา
หมออย่าไปใกล้องค์
เอิ้นแล้วมาแต่
ฮะ
อย่าไปใกล้องค์
อ๋อให้นั่งใกล้ๆโอ่งเลยคะ
เอา
ตายละ
ไก่วง
ดีเลยนะคะเนี่ยอนุรักษ์ของเก่าเลยนะคะโอ่งแดงเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้ว
ปอบอยู่ในองค์
เอิ้นแล้วมา
ฮะ
ปอบอยู่ในองค์
ให้ส่องดูในโอ่ง
ฮะ
อุ้ยตายแล้วมีอะไรเลยคะอย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์คุณหมอต้องมีของขวัญแน่เลย
แล้วหูหนวก โอ้ย
หมอ
เดียว
ดีนะนี่มันมีโอ่งมีอะไรด้วยเนี่ยอะไรเลยคะ
หมอมาพี่หมอ
ตายตาย
พี่ปอบ
คุณยายเข้าไปอยู่ในโอ่งทำไมคะ
มันติโจกตับได้หมอ
เหม็นปากพ่อว่าแพ้แว่จริงๆออกมา
ไปเอิ้นมันออกมาหยังหมอ
โอ๊ยอันใครเหรอครับพ่อบุญมี
จะเอื้อนออกมา
พี่ปอบ
ว่าเมียเหรอคะ
ปอบ
อ๋อ
เอิ้น
หมอตกใจ อ๋อน่าจะเป็นภรรยาของผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะเนี่ย
เอา
ปอบ
เป็นอะไรเหรอคะคุณยายให้ตรวจตรงไหนเจ็บตรงไหนเหรอคะ โอ้ยเมียผู้ใหญ่บ้านอะไรคะเนี่ยเล็บยาวเล็บดำ ปล่อยให้เล็บยาวขนาดนี้ได้ยังไงคะ
พี่ปอบ
เอื้อนแล้วมาเนี่ย
เชื้อโรคนี่มันมากับเล็บ เวลากินอาหารแล้วแม่ผู้ใหญ่บ้านกินยังไงคะเนี่ย
เอา
กูกินทุกอย่าง
พี่ปอบ
ตายละแม่ผู้ใหญ่คะพูดกับหมอพูดพ่อๆสิคะอย่าพูดกูพูดมึงมันไม่ได้เรียนหนังสือเหรอกินอะไรเป็นอาหารคะ
ว่าแต่
กูกินเป็ดดิบไก่ดิบ
เป็ดดิบไก่ดิบมันกิน
ตายแล้วของสุกๆมีไหมทำไมไปกินคะ
พี่ปอบ
ไปกินอะไรของดิบ
เอิ้นแล้วมาเร็ว
ฮะของดิบแล้วไปกินที่ไหนเนี่ยฮะ
กูกินรอบหมู่บ้าน
อย่าบอกนะว่ากินหมูเดียวไม่มีใครบอกใครสอนเหรอคะว่าทานอาหารให้ครบ5 หมู่
โอ้ยคุณหมอคุณหมอ
นี่ นะคะ
คุณหมอไปใกล้มันแต่ข้าหมอพ่อย่านมันบอกครับ
อุ้ยก็เป็นอะไรเหรอคะ
มันเป็นผี
ฮะ
มันเป็นผี
อะไรนะคะ
ผี
โอ
เอิ้นเร็ว
้มันเป็นฝีนี่เอง
เอิ้นแล้วมา
ตายแล้วคุณยายเป็น
หูหนวก
ตัวแล้วหูหนวก
ฝีก็ไม่บอกนะคะเนี่ยนอกจากเป็นฝีแล้วมีอาการเป็นอะไรอีกไหมคะ
กูเป็นปอบ
นั่นชัดเจนและผีปอบ
ตายละ
บอส
เป็นโรคปอดก็บอกว่าเป็นโรคปอด
นี่
เป็นมะเร็งก็บอกว่าเป็นมะเร็ง
โอ้ย
สรุปแล้วเป็นอะไรกันแน่คะเนี่ย
กูเป็นปอบ
ปอบ
ไม่ใช่หรอกค่ะหมอดูก็รู้นี่มันจะมาเป็นโรคปอดอะไรคะ พ่อผู้ใหญ่คะหมอวินิจฉัยแล้วนะคะภรรยาของคุณพ่อเป็นไส้ติ่งค่ะ
จะเอา
เออ
เอาเฮาแลนหนีคนเป็นไส้ติ่งตัวหันใหญ่
โอ้ย
หมอดูก็รู้นะคะกินของดิบมันจะเป็นไส้ติ่งค่ะระวังกันด้วยนะคะ
เอา
แม่ผู้ใหญ่คะเริ่มมีอาการเป็นตั้งแต่ตอนไหนหมอจะได้วินิจฉัยถูก
เป็นไส้ติ่งบ่ได้
เป็นมาตะเกิด
เป็นมาแต่เกิดเลยเหรอคะ
เอา
ตายละ
มาตีมันนะหยัง
พ่อผู้ใหญ่บ้านไปทำอะไรอยู่คะปล่อยให้เมียตัวเองป่วยนานขนาดนี้ได้ยังไง
เอา เอา
ทำไมไม่รีบเอาไปรักษา เป็นนานขนาดนี้ไม่ใช่มันเป็นเรื้อรังแล้วเหรอ
เอ้าอันปอบเป็นเมียกับ ผมเหิงยาย
ตายแล้วไม่ดูแลกันเลยสถาบันครอบครัวนี่อันดับแรกเลยนะคะเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่พ่อผู้ใหญ่ต้องรู้ก่อน
ชักแล้ว ไปบ่แม่น ผู้ใหญ่บ้านข่อยก็บ่ได้เป็น
ไม่ใช่ รู้แต่เรื่องคนอื่นนะคะ
พอเป็นหมอลำเอา
เอาอย่างนี้ค่ะแม่ผู้ใหญ่คะ ถ้าภรรยาผัวไม่ดูแลเดี๋ยวหมอจะบอกจะสอนก็แล้วกันนะคะดูไปกับหมอเลยนะคะเนี่ย เล็บยาวขนาดนี้นี่คุณยายไปตัดให้มันสั้นเวลากินอาหารจะได้ถูกสุขอนามัย
เอา
ทานอาหารเหมือนกันกินไม่เหมือนบ้านเมืองช่องคนอื่นทานของสุกอย่าไปกินของดิบของดิบมันมีแต่เชื้อโรคมันมีแต่ขี้กระตือก
ให้แล้ว
ทานอาหารให้มีประโยชน์มีคุณค่าต่อร่างกาย
เอา
ทานอาหารให้ครบ5 หมู่
เอา
อย่ากินบ้านหนองเหล่าหมู่เดียว
เอา
หมู่2ไปกินด้วยบ้านสร้างช้าง
ไม่
หมู่3เลยไปกินเลยบ้านคูขาด
เอา
หมู่4ไปกินเลยบ้านคำหมี
เอา
หมู่5ไปกินให้มันครบบ้านโพนเมือง
เอา
กินให้มันครบ5 หมู่ร่างกายจะได้แข็งแรง เข้าใจไหมหมอบอกหมอสอนนี่ฮะ
กูไม่เข้าใจ
ว้าย ตายแล้วไม่เข้าใจยังไงหมอบอกจนปากเปียกปากแฉะขนาดนี้นี่พ่อผู้ใหญ่คะ
คุณหมอ
อะไรคะ
คุณหมอมาแต่โรงพยาบาลไหนครับนี่
หมอมาจากโรงพยาบาลเขียงในนี่แหละค่ะ
กันห้าข่อยป่วยเอาข่อยไปวัดแล้วแหละหมอข่อยย่านหมอเขียนใน
เอาอย่างนี้นะคะคุณพ่อเดี๋ยวจะพาภรรยาคุณพ่อไปขึ้นรถโรงพยาบาลน่าจะเป็นกรณีฉุกเฉินแล้วนะ
เอากูไปเผาโลด
ไปรถหมอ
คะเนี่ย ค่ะ คุณยาย
โอ้ย
นั่น เป็นอะไร
เอา ไม่หยังบาด
ฮะ ฮะ มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรมันร้องไห้ทำไม
กูยันเมื่อกี้ฮะ
เอา
โอ้สามออย ร้องไห้เดี๋ยวเขาก็หาว่าหมอรังแกคนป่วย หยุดไหมจะหยุดไหม ร้องไหม ไม่ให้ความร่วมมือหมอเลย
ตายไปแล้ว
โอ้ยแม่มึงอะ
อย่ามาใกล้ไปอยู่น้ำหมอคุณ
อย่าแลนมานี่
อย่าไปใกล้คนอื่ น
ไปแลนมานี่
ตัวเองยิ่งเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยนั่น เข้าใจไหม
อ้าวมึงให้เฮ็ดหยังบักอันนี้
คอยลีโตดปอบ
เอาอย่างนี้ค่ะคุณยายไปขึ้นรถโรงพยาบาลกับหมอเลยนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปนี่ต้องเปลี่ยนชุดโรงพยาบาลก่อนมันค่อยปลอดเชื้อ แต่ว่าใส่ชุดอะไรนี่มายุ่มมาย่วยสกปรกโสโครก
หมอจะไปใกล้
เราหล่อปอบนะหมอ
กินตัวว่าสันนึกว่าข้าวปุ้นบูด
หมอเราก็ดีอยู่ต้นละเนาะ
เอานี่ใส่ชุดโรงพยาบาลเอาใส่
ใส่
โอ้ย เอา
เอาเดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยวคุณยายค่ะโอ้ยตายละไม่ใช่ชุดโรงพยาบาล
เอาชุดหยังขันหมอ
อันชุดหมอนอนกับผัวค่ะ ขอโทษด้วยนะคะหมอหลงชาว
มึงเอ้ย
โอ้ย
เอาอย่างนี้ค่ะใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกนะคะแม่ไปขึ้นรถโรงพยาบาลเลย
โอ้ย
เตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะคะพ่อเคยมีประวัติ
บอกมันแน่บอกมันแน่
คุณหมอ
แพ้ยาไหมคะ
กูอยู่น้ำมึงเด้อ
มันบ่ได้ป่วยได้นั่นข่อยกับบ่แม่นผู้ใหญ่บ้านอันนั้นผีปอบ
ตายตาย
น่ะ บอกแล้วใช่ไหมบอกแล้วใช่ไหม
ผีปอบ
อย่าไปแช่น้ำอยู่ในโอ่งมันจะเป็นปอดบวม
เอา
กูไม่ได้เป็นโรคปอดกูเป็นปอบอีเปื้อน
ว้าว
ผีปอบแม่หมอ
ว้าวผีปอบ
กูเป็นไปกูเป็นผีปอบ
ไม่ไง ผีปอบ ว้าว เป็นอย่างบาดเนี่ย บอกว่าใหญ่
ไปครับ ตายกูจะลงทุนจังไหน โอ้ยแม่มึงเอ้ย โอ้ย แม่มึงง่วงกับว่าเอาไป มันเอาวงใส่กูก็